หัวกระเด้งไอ้เชี่ยหัวกระเด้ง เออหัวกระเด้งตายไอ้สัตว์สวย แล้วตีคนนึงโอ้ยเชี่ยทำไมแม่งตีไม่โดนตำรวจยิงไม่โดนตำรวจเลยวะมึงยิงยังไงวะ ตายแล้วนะ ตายแล้วไอ้สัตว์ตายแล้ว
ให้กูเล่นบ้างก็ได้ให้กูเล่นเลย
ช่วยด้วย
อยากเล่น
เดียวรีบไปรีบไป
สู้เขาลุงสู้เขา
ปิดประตูเฮ้ยตำรวจ
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
โอ้ยโอ้ย3 ทีโอ้ย ไอ้โค้ด ไอ้โค้ด เฮ้ยตามึงถั่วหรือไงวะไอ้สัตว์ เฮ้ยหมอมันตาถั่วหรือไงวะอยู่ในตู้เนี่ย
เคสในตู้ปลาไม่เห็นตัว
ไม่เห็นผมไม่เห็นเนี่ยผมไม่เห็น
อุ้มเดเดอยู่ตรงตีนมึงเนี่ย
ตำรวจเห็นศพไหม
ไม่เห็นพี่
แต่คนนั้นเห็นแต่คนนั้นเห็นไอคนที่ยืนอยู่จะเห็น
แต่ตอนนี้ตำรวจสลบหมดเลยครับ
ฮะ
อยู่ที่คุกใหญ่
โค้ชแกลองวิ่งแล้วแบบกดชุบดิ
โอเค
เนี่ยตรงเนี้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 ยเออชุบเลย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 
อ๋อ
ไอเองเห็นตรงไหน
ตอนนี้ตำรวจสลบหมดเลยเหรอ
หมอน้อยอะคุณตลอ
ตรงนี้ป่ะ
อะตอมในโรงพยาบาลอะไปช่วย
โอเคตรงนั้นแหละหยุดดีไม่
ไปช่วย
ตรงนี้ป่ะ
หยุด
ที่คุกใหญ่ผมลงไปคุกใหญ่ก่อนนะ
ตรงนั้นแหละใช่พี่หัน
อันนั้นไงส่งมาแล้วส่งมาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วคุณตลอแจ็คเข้าไปหน่อย
ไม่เห็นผมไม่เห็นผมไม่เห็นพี่
เขาไม่เดี๋ยวเข้าไปไหนเขาไปไหนเขาเห็นศพเขาเห็นศพ
สักอะไรไม่รู้ไม่มีความสวยเลย เลอะเทอะ
ยังไม่เข้าเลย
ใช่เหรอผมเห็นพี่เข้ามาแล้วนะผมเห็นพี่เข้ามาแล้วนะ
ไม่เห็นเลยผมไม่เห็นศพนะ
ไม่หมอเห็นหมอชุบได้ถ้าหมอเห็นเอาเบอร์7น่ะเจลได้เปล่า
ไม่ได้พี่มันลองเจลแล้วมันไม่ได้
งั้นลองสลับ ลับลอง
ฉีดยาด้วยฉีดยาด้วย แลกเงิน1,000เลขอะไรนะ
125
แลก1,000
ตลอออกไปหน่อย
นี่แหละคนคุกไอสัตว์สนุก ตายแล้วได้เล่นไอ้เหี้ยไม่ใช่ติดตู้ปลา คนคุกในฝันเว้ย คุกในฝัน แง่ว ไอ้ ตีไม่ต้องสนใจตำรวจนะเว้ยมึงสนใจคนในนี่อยู่ คน
ใจอะไร
อ๋อไอ้เหี้ยอุ้มไม่พอละ
อุ้มไม่ได้ลุง โอ้คนสุดท้ายแล้วอาวุธหายไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค
อืม
โอ้ย
ได้ละค่ารักษาแน่
ล็อกไว้ดิล็อกไว้ดิประตูปิดก่อนตำรวจโอ้
เฮ้ยจับทำไมผมเป็นนักโทษอ่ะเฮ้ยไม่ควรจับนักโทษได้ครับอ่ะเหรอ ไอ้กูจับนักโทษได้ไงอ่ะ ดอกเดียว เออ
ทุบทุบทุบดิ
เฮ้ยขี้เกียจไปตู้ปลาแล้ว
เลิกชื่อดิลุง
ลุงอยู่ตรงนี้นะ
โอเคโอเค
ล็อกไว้เลยล็อกไว้คนหนึ่งดิล็อกลุงไว้
เขาห้ามล็อกเขาห้ามล็อกห้ามล็อกเฮ้ยในคุกห้ามล็อกอ่านกฎเปล่าอ่านกฎเปล่า อ่านกฎเปล่า
ลุงเข้าไป
มันมีในกฎหรอกกูมั่ว
โอ้ยตำรวจก็ไม่ล็อกเนาะล็อกเขาไปสิ
ห้ามล็อกอ่านกฎหรือเปล่าคุณตำรวจดูกฎดีๆก่อนนะเปิดอ่านก่อนนะ
รถเขาไม่ยอมหลบเลย
ถอยรถออกไป
ล็อกสิล็อกเขาไปสิ เออแค่นั้นแหละ
รถถอยนะครับฮัลโหล
ไม่ถอยยิงนะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เบกบอกว่ากูเป็นคนสร้างกฎลุงเอามาจากไหนไอ้สัตว์
บอกพี่เกดจะดู
แจ็คกี้โอ้โหแจ็คกี้วิ่งแล้ว
ไปสิครับผมจะให้หมอฉีดยาผมไปตีแล้ว ผมเป็นเด็กดีแล้วก็ได้ คุณหมอฉีดยาหน่อยครับ เอา เจ๊แฟงฉีดยาหน่อย เจ๊แฟงครับฉีดยาหน่อยครับ
เดี๋ยวเพิ่งเปิดไว้แล้ว
ฉีดยาหน่อยฉีดยาหน่อย
เฮ้ยเมื่อกี้
ปล่อยมือนะไม่งั้น
ฉีดยาต้องคุณที่1,000นะคะ อีกคนละบิดอีกคนละบิดอีกคนละอันเนี้ย ลุงเมื่อกี้แจ็คกี้ก็สองคนเลยบิด
อ่ะ
ล็อกไปล็อกประตูก่อนไปล็อกประตูก่อน
เดี๋ยวจ่ายไม่ได้บิด
โอเคโอเคบอกจำ ลุงไม่เห็นนะประตูเปิดไว้เนี่ยเห็นไหมนะประตูเปิดอะ เรียบร้อยจีรถตำรวจ
โอ้โหแบ็คโดนอีกอะ ยิงไม่พักเลย
เฮ้ย
โห
พอนะลุง
เดี๋ยวดิ
ไม่น่าจะมีของนะคันนี้เขาบอกว่าไม่ให้ล็อกมือและเจล
เฮ้ยตำรวจทำร้ายนักโทษอะดูดิเขาเลิกใช้ความรุนแรงกันแล้วนะ เขามีแต่ใช้คำพูดเด้อ ดูดิดูดิดูดิโอ้ยใช้แต่ความรุนแรงอะใช้แต่ความรุนแรงอะโอ้ยโอ้ยมีแต่ความรุนแรงดูดิ Xerx
ยิงวะ
ดูดิเขาใช้แต่ความรุนแรงเขาใช้แต่เหตุผลและคำพูดเด้อ โอ้ย ไอ้ดูใช้ความรุนแรงความรุนแรง
เอาลุงออกมาได้ไงอ่ะ
เขาไปใช้ความรุนแรงเด้อเขาไปใช้ความรุนแรงเด้อใช้เหตุผลและคำพูดเด้อ
ความรุนแรงจับ
โ
อ้ยมีแต่คนดื้อมีแต่คนชน
จริง
ผมต้องการอิสระภาพ เอาไปไกลๆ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 ผมโดนยิง ข้างขวาขวาขวา แม่งยิงไม่หยุดเลยตำรวจอ่ะ
ไปละ โอ้ย ยิงยิงยิงเรื่อยๆ
โอ้ย
โอ้ยยิงโดนผม ทุบทุบเดี๋ยวทุบผม
ถอยถอยถอย
โอ้ยไปลูกมาแล้ว
โซ่อยู่นี่หรือเปล่าพวกเรามองไม่เห็นนะ
โซ่อยู่เปล่า
หรือว่าโซ่บินไปแล้ว
เออบินแล้วหรือเปล่า
บินหรือเปล่าเพราะว่านางเหนื่อย
อยู่ด้วยครับเบอร์เกอร์
อุ้ยพี่เบอร์เกอร์ พี่เบอร์เกอร์คะเห็นลูกโซ่ไหมอะ
ลูกโซ่น่าจะเด้งไปคุกใหญ่อะค่ะ
เด้งไปคุกใหญ่
แต่ตำรวจน่าจะไปรับลุงได้ยินเปล่า
ได้ยิน โดนตำรวจทำร้าย
ตำรวจไม่มี แป๊บนึงนะ
เย้ ก็บอกแล้วหมอใช้เทระยำเขาเลยเอาหมอออกไงเรื่องกฎเนี่ย เขาเอามาให้มาช่วยประชาชนพอหมอปุ๊บเขามาใช้เทนการออกคุก นี่แหละสมหน้า
ฮัลโหลตลอตลอตลอ มาตู้ปลาหน่อย พี่แม็กเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
หุบปาก
ไม่ได้ยินเสียงพี่เลยอยู่หรือเปล่าเนี่ย
หุบปาก
664นี่เบอร์พี่ใช่ไหมเนี่ย
หุบปาก
อยู่ไหนเนี่ยฮัลโหลดิ้นหน่อย
หุบปาก
พี่แม็กอยู่เปล่า
หุบปาก
ฮัลโหล
หุบปาก
คุยกับใครวะเนี่ยมีป่ะวะเนี่ย ฮัลโหล มีใครอยู่ปะวะฮัลโหล
หุบปาก
คุยกับใครวะ
เปิดแล้วเนี่ยไม่ได้ยิน
ตลอ ไม่เห็นศพป่ะคุณตลอเห็นศพเปล่า
แม่งทุบกูเป็นนักโทษเลย
หน่อยได้ไหมอะแดกเข้าไปเอ้ยคุณตลอต้องแดกตัวเองเข้าไป
ได้ครับพี่ริชาร์ดแดกผมไม่ดีนะผมต้องแดกพี่เข้าไป
เอามึงเลยเอากูเหรอ
เอาพี่พี่เลือดเต็มอ่ะ
เราแดกให้เบอร์เกอร์เห็นศพเขาหน่อยค่ะ
ไป
ให้เขาเห็นศพพอ
โอเคเห็นศพแล้วค่ะแดกเบอร์เกอร์เข้าไป
อ่ะแล้วเขาหายไปแล้ว
โย
พี่ก็ปล่อย
มีอยู่
ปล่อยเอสคอร์ดสิอ่ะฮะแล้วพี่ก็ออกมา
แดกเบอร์เกอร์เข้าไปหน่อยค่ะ
เมื่อกี้ยังเจอกันอยู่คุกใจอยู่เลย
เอ้านี่คนดื้อแหกคนดื้อ
เอาผมเกือบหมดหลอดเลย พี่ช้าลงมาดิ
เขายังติดเงินเจ๊1,000อยู่
ไม่เผื่อเขาทับหมอ
อ๋อเผื่อเขาทับหมอเขาไม่ทำหรอก
เขาจะทำมึงไง
เอากูไป
เหมือนที่เขาทำผมเขาไม่ทำผมหรอกบอกไง
เขาไม่ทำหรอก
ฉีดยาหน่อย
แตก เห็นไหมเขาไม่ทำ
เขาไม่ทำหรอกบอกแล้ว
เขาไม่ทำ
ตลอด
เขาไม่ทำหรอก
หล่อเลือดเต็มเลยเรียบร้อยแล้ว
เอาดิเขาไม่ดี
หมอมาเอาหมอมา
หมออย่าตีหมออย่าตีหมออย่าตี
โอ้ย โอ้ย
หมอแขนส่วนตัว
อย่าตีอย่าตี
หมอมาเอา
แดกหมอมา
แดกหมอมาดิ
แดกหมอมาดิ
มานี่หมอมานี่ครับ
แดกหมอมาเร็วเร็ว
โอ้ย
กูอยากชอบเลยกูอยากเถียงที่ตำรวจ
ต้องให้เขาชูก่อน ชูก่อนให้หมอโดนแน่
อะไรวะเฮ้ยดูไอ้นี่เดเฮีย ดูคอมเมนต์มาไอสัตว์ยังที่ผากูอีก ทำไมพี่ขี้ลืมบ่อยจังพี่น่าจะไปเช็คสมอง หน่อยนะครับพี่เผื่อมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในหัวพี่แล้วช่วงนี้ดูพี่มึนมึนมึนบื้อบื้อมึนมึนนะพี่ต้อง ตรวจสมองหน่อยมึงเหมือนมึงด่ากูมึงไม่ได้เป็นห่วงกูนะเนี่ย ขอบคุณครับที่เป็นห่วงครับผมขอบคุณครับน้องชายขอบคุณครับ ไม่รู้อ่ะ คือมันด้วยที่ว่าอาการนอนน้อยนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างครับ ขี้ลืมบ่อยจริง
ฉีดยาไหม
เช็ด
ฉีดยาไหม
เช็ด โอ้ยโอ้ยดูดิดูดิคุณตำรวจดูดิ คือผมเข้าตู้ปลา4 รอบแล้วนะเว้ยเด้งไปเด้งมาเนี่ย ก็ยังไม่ได้ฉีดยาเลยคุณตำรวจ
นี่เดี๋ยวเอาเจแฟงเข้าไป
เจ๊มาเจ๊มา